และนี่ก็คือเครื่องซีลถุงรุ่น SEAL-300 ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมแถบซีลยาวถึง 30 เซนติเมตร และสามารถปรับระดับความร้อนได้ถึง 8 ระดับแบบนี้เลย ซึ่งวันนี้เราจะตั้งไว้ที่กลางๆ คือระดับ 3 ก็พอนะครับ วิธีใช้งานก็แค่กดลงไปแบบนี้เครื่องก็จะซีลให้แบบอัตโนมัติเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มใช้งานกันเลยครับนำวัตถุดิบที่เราเตรียมมานะครับ ใส่ลงไปบนแถบซีลของเราได้เลย จากนั้นก็กดซีลได้เลยครับ ซึ่งตัวนี้สามารถซีลถุงพลาสติกได้ทุกชนิด เช่น ถุงร้อน ถุงเย็น ถุงแก้ว ถุงฟิล์มพลาสติก และยังสามารถปรับระดับความร้อนได้ถึง 8 ระดับ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน วัสดุตัวเครื่องทำจากเหล็กแข็งแรงทนทานใช้ได้นาน เหมาะสำหรับธุรกิจ SME โดยเฉพาะ เมื่อใช้งานติดต่อกัน 5-10 ถุง ควรพักเพื่อให้แถบซีลเย็นตัวลงก่อนนะครับ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วควรเช็ดทำความสะอาดแถบซีลทุกครั้งนะครับ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ เดี๋ยวเราหยิบมาให้ดูกันครับ นี่แถบซีลเนียนๆแบบนี้เลย ไม่มีรั่วเลย นี่ครับแน่นๆแบบนี้เลย นี่เทให้ดูเลยว่าไม่มีรั่วจริงๆ ซึ่งใครสนใจเจ้าเครื่องซีลตัวนี้ทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย